Tumdeedee Be Good สนับสนุนโดย เหรียญกระสาบที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ คุณผู้ชมทราบไหมล่ะครับว่ากว่าจะมีรูปทรงเหมือนในปัจจุบันเนี่ยเหรียญกระสาบมีวิวัฒนาการและความเป็นมาอย่างไรบ้าง ศูนย์การเรียนรู้วิวัฒนาการผลิตเหรียญกระสาบและเครื่องราชอิสริยาภรณ์จัดตั้งขึ้นในโอกาสที่โรงกระสาบสังกัดกรมธนารักษ์ครบรอบ 150 ปี เมื่อปีพุทธศักราช 2553 นั่นเองล่ะครับ
เป็นนโยบายของทางกรมธนารักษ์แต่ต้นในการสร้างโรงกษาปณ์แห่งนี้ว่าเห็นควรว่าควรจะมีศูนย์การเรียนรู้หรือพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นการเผยแพร่วิวัฒนาการของเหรียญกษาปณ์ของไทย ซึ่งมี มาเก่าแก่ยาวนานตั้งแต่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 จนถึงปัจจุบันก็ 150 กว่าปีแล้วนะคะ ก็มีวิวัฒนาการในการผลิตมาโดยตลอด
ภายในศูนย์การเรียนรู้จัดแสดงนิทรรศการเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับความเป็นมาของเหรียญกระสาบไทย วิวัฒนาการการผลิตและเผยแพร่ผลงานกิจกรรม รวมทั้งขีดความสามารถในการแข่งขันด้านกระบวนการผลิตเหรียญและเครื่องราชอิสริยาภรณ์สู่ประชาชนและนานาชาติครับ ศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรมการผลิตเหรียญกระสาบและเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตั้งอยู่ภายในสำนักกระสาบถนนพหลโยธิน จังหวัดปทุมธานีครับ เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมในวันและเวลาราชการ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนั่นเองครับ ช่วงต่อไปสารพันดีๆ พบกับเคล็ดลับการทำความสะอาดอ่างล้างจานอีกสักครู่นะครับ
พ่อข้าวสารหมด
ขายมันคราวที่แล้วพ่อยังไม่ได้เงินเลยอ่ะแม่
ก็บัตรสินเชื่อเกษตรกรของพ่อไงใช้ซื้อข้าวสารได้
แต่พรุ่งนี้พ่อต้องไปไถไร่มันรถยังมาเสียอีกอะแม่
บัตรนี้แหละพ่อช่วยได้
ใช่แล้วค่ะ บัตรสินเชื่อเกษตรกรธกสใช้ซื้อข้าวสาร หรือได้รับสิทธิ์วงเงินกู้ฉุกเฉิน สูงสุดถึง 50,000 บาท เมื่อใช้จ่ายผ่านบัตรทุก 5,000 บาท และชำระตามเวลาที่กำหนด ได้รับ1สิทธิ์ลุ้นชิงโชครถยนต์ และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย มูลค่ากว่า 12 ล้านบาท ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2557
ชีวิตเรามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร นึกถึงตอนเด็กๆจำได้ว่าผมและเพื่อนๆต่างก็มีความฝัน บางคนก็ไปถึงฝัน บางคนก็ไม่มีโอกาส วันนี้สำหรับเขา ผมมั่นใจว่าเขาจะมีอนาคตที่ดี เพราะการปฏิรูปการศึกษาสู่ยุคใหม่ เพิ่มโอกาส และยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่มาตรฐานสากล ปฏิรูปการศึกษา วาระแห่งชาติ
ช่วงสารพันดี ช่วงสารพันดีๆวันนี้มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับการทำความสะอาดอ่างล้างจานมาฝากคุณผู้ชมกันครับ การทำความสะอาดขั้นตอนแรก เริ่มจากนำผงเบกกิ้งโซดาในปริมาณครึ่งถ้วยเล็ก มาผสมกับน้ำแล้วคนให้เข้ากันจนมีลักษณะข้นและเหนียว จากนั้นนำไปป้ายบริเวณคราบสกปรก ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีครับ ในขั้นตอนต่อไปให้ใช้ฟองน้ำมาขัดบริเวณที่เป็นคราบให้ทั่ว และล้างออกด้วยน้ำสะอาดซ้ำอีกครั้ง แต่ถ้าหากอ่างล้างจานมีกลิ่นเหม็นจากท่อระบายน้ำควรเทผงเบกกิ้งโซดาประมาณ1ถ้วยเล็ก ลงไปในท่อระบายน้ำครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที จากนั้นเทน้ำส้มสายชูตามลงไปอีก1ถ้วยเล็ก กลิ่นเหม็นจากท่อระบายน้ำก็จะหายไปอย่างง่ายดายเลยล่ะครับ อ่างล้างจานควรทำความสะอาดเป็นประจำทุกวัน เพื่อสุขภาพอนามัยที่ดีภายในบ้านนะครับ ยังมีเรื่องราวดีๆอีกมากมาย ติดตามได้ในรายการ Tumdeedee Be Good ตอนต่อไปนะครับ Tumdeedee Be Good